นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มแรงงาน และผู้ประกอบการตามมาตรการบรรเทาผลกระทบโควิด-19 ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 10 จังหวัด ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ใน 9 ประเภทกิจการว่าจะเริ่มทยอยจ่ายตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมนี้ ซึ่งผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยามีประมาณ 2,870,000 คน จะสามารถโอนผ่านระบบพร้อมเพย์ได้ครบภายในวันที่ 6 สิงหาคม หลังจากนั้นจะทยอยโอนครั้งต่อไปให้นายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 ใน 3 จังหวัดสีแดงเข้มเพิ่มเติม ได้แก่ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยาตามลำดับ ด้านนางสาวลัดดา แซ่ลี้ รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่า การจ่ายเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 จากรัฐบาล คนละ 2,500 บาท จะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนเท่านั้น ส่วนนายจ้างจะได้รับการเยียวยาตามจำนวนลูกจ้าง หัวละ 3,000 บาท สูงสุดลูกจ้างไม่เกิน 200 คน โดยนายจ้างบุคคลธรรมดาจะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนเช่นกัน ส่วนนายจ้างสถานะนิติบุคคลจะโอนเข้าบัญชีธนาคารตามชื่อนิติบุคคลนายจ้าง ในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดกับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป